กรอบนัวๆ แบบนี้เลย ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้กะเพราหมูสับถาดนะครับเผ็ดๆเลยพี่น้องคอยใส่พริกประมาณเครื่องโลพุ่นละเอา <laughs> ว่าโพดไปโพดบ่มีไข่ดาวคนละ3ใบนะครับไข่ดาวของคอยอันไม่สุกนะครับข้างในเป็นยังแบบว่าเป็น ยาประกอบไหมพี่น้อง เครื่องเคียงก็มีผักบักแตงนะครับมาแซ่บๆมากเลยพี่น้องเมนูโปรดของแฟนฉันเองนะเนี่ยฉันทำเห็นบ่นว่า
มาจ้า ข้าวกันจ้า
ไม่เห็นทำเมนูให้กินเลยไม่ใช่ปะ นี่แหละเมนูโปรดของหมูอ้วน ผ่านวันต่อวันนะ กินได้ทุกวัน
มื้อต่อมื้ออ่ะ อืม อร่อย
อร่อยมาก เผ็ดดีไหมเธอ แซ่บไหมน้อง อร่อยกว่าภัตตาคาร คือฝีมือฉันเอง <laughs> ผัดกะเพราไม่ชอบกินหวานเด้อ ชอบแบบว่ากลมกล่อมนัวๆ แล้วก็แรงไม่ออก แบบนี้เลย
แขนคอ
อร่อย
ทำไมเขาทำอร่อย ทำไมเขารักเธอจัง
ฉันก็รักเธอนะ ไอเห็นโพสต์ขายของบ่อยๆจะสู้เบื่อกันนะพี่น้องเนอะ มันเป็นการ แบบว่าทำให้เราอยู่รอดได้นะ เพราะเพจ Facebook ทุกวันนี้เหรียญไม่มีเลย ลด
จะอยู่รอดได้หรือไม่ได้ก็ ช่วยอุดหนุนกันด้วยจ้า
ขึ้นอยู่กับหมู่เจ้าเด้อปฏิสอุรุนข่อยบ่ แต่ข่อยรับรองความแซ่บดิพี่น้อง อร่อยทุกเมนู
ถึงจะไม่ดังเหมือนใครเขา แต่ความอร่อยของเราก็ไม่เป็นรองใครนะจ๊ะ
ดู
อาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้นะ
ใครจะรู้ใช่ไหม
ขอแค่เปิดใจลองชิม FC บางท่านบอกว่า จากอุดหนุน แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่มีปลายทางอ่ะ
ไม่มีปลายทางครับเพราะว่าเคยทำแล้วแล้วลูกค้าไม่รับสินค้าปลายทางครับเสียหาย ทั้งขึ้นทั้งล่อง
ล่าสุดเคยทำปลายทางไปนะ อ่ะ อยากลองเนาะ เราก็บวกค่าปลายทางอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ แจ้งแล้วลูกค้าเอาพอไปถึง มาของสับ
เราบอกกับมาเราครับ
เราก็ไม่ว่าหรอก
เราก็ไม่ได้ว่าของตัวเองอร่อยมากมายนะแต่ว่า อร่อยหรือไม่อร่อย คุณจุ๊บ ที่เป็นดาราช่อง7อ่ะ คุณจุ๊บอะไรอิทธิกรสาธุธรรมใช่ไหม สั่ง2 รอบแล้วครับ
แล้วก็ลูกค้าถามลูกค้าเก่าๆก็กลับมาสั่งเยอะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณลูกค้าเก่าๆด้วยนะจ๊ะเรียกกลับมาอุดหนุนหมูอ้วนกับผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณครับ ลูกค้าเก่ากลับมาเยอะ สั่งทีละหลายโลอยู่นะ
โอ้ย ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันอิ่ม อ้าวน่ากินพริกเมื่อกี้เลย คิดว่าพริกไม่เผ็ดแล้ว เนี่ย อันเนี้ย
ของขโมยของแม่มาหลังบ้านสองลูก
เอา
ไม่มีแค่นั้นนะ มันมีแค่2 หน่วย
มันโดนยานั่น
มันมีสีเขียวกับสีเขียว ตารางแช่น้ำไว้แล้ว
พริกอันนี้มันเผ็ด
นะ เป็นอะไร
มันพริกอะไรไม่รู้จำไม่ได้มันเผ็ดมาก มันเป็นพริกหวานไหม
นะไม่เอาละไม่อยู่ละ พริกกินหนูก็จะ
ก็บอกฉันทีแรก
ไม่รอดอยู่แล้ว
ฉันก็ว่าอยู่ทำไมพริกอันนี้มันเผ็ดจังเลย อ๋อเก็บหลังบ้านนี่เอง ฉันก็คิดว่าพริกหวานเคี้ยวเขาเต็มที่ใช่ เนี่ยเผ็ดเนี่ย มันไม่ได้เผ็ดแบบว่าพริกทั่วไปน่ะมันเผ็ดแบบเผ็ดร้อนน่ะ เป็นเหมือนพริกกะเหรี่ยงที่ญี่ปุ่นน่ะเข้าใจไหม พริกกะเหรี่ยงพริกญี่ปุ่นน่ะ
เผ็ดเหมือนพริกดินโอ่ะ
มันเผ็ดและเผ็ดเผ็ดร้อนๆไง
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ถ้าใครมีโอกาสผ่านมามาเด้อขอสิผัดให้กินแซ่บๆพี่น้อง
ซื้อหมูมานำเด้อจ้ะ
<laughs> ซื้อเรียกได้อยู่แล้ว มาโหลดพี่น้อง ทางนายามใช่ไหม ทางข้ามใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว น้ำตาแตกเลยไหมล่ะ
กินไข่หมด3 ใบแล้ว
โอ้ย พอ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 
ต้องไปงาน ศพญาติใช่ไหมเนี่ยขาวดำ ได้หมูอ้วนเสือ
อ๋อ ตัวอันนี้คือบิงเข้าน้ำฉัน ตมมึง ลาก่อนลาก่อนไปแล้ว เนี่ยน้ำตาแตกจริงนะเนี่ย
ข้าวสาร
ฉันก็นึกว่าพริกหวานเนาะฉันก็กินแล้วเต็มที่เลย
หมูอ้วนทอดมาไว้พี่น้องเผ็ด เพราะพริกอันนี้ก็ใส่เยอะมากอ่ะพริกไอ้
ไอ้พริกอันเนี้ยพอรับเผ็ดได้อยู่แต่อันเนี้ยมันเผ็ดไปไง
จินดา อันนี้พริกอันนี้เผ็ดมากเลยพี่กายพริกกะเหรี่ยงหรือพริกอะไรไม่รู้เนี่ย เอาบรรยากาศขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย พอกับคลิปหน้าครับไส้กรอกแหนมหมูแหนมเนื้อ หม่ำเนื้อ ยังสั่งได้คือเก่าได้พี่น้องเด้อหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวก็สั่งได้นะครับออเดอร์ไว้ได้เลยมื่อนี้กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า